ในเกมที่คนนั้นเคยเล่นมาก่อน ในเกมที่คนนั้นเคยใฝ่ฝันมาก่อน ในเกมที่คนนั้นเคยขับรถมาก่อน เกมนั้นมีนามว่า ดิโดอะไรสักอย่างกูจำชื่อไม่ได้เอาไง และเกมนี้ได้สาบสูญไปแล้วนะ กูผิดแล้ว คือเกมเนี้ยมันสาบสูญไปใน Google Play Store เว้ย แต่ว่าเราสามารถ ฟับ ไอ้หน้าส้น ไม่อะไรจะหยุด ก็ได้ อะไรเนี่ย ลงชื่อเข้าใช้ดำเนินการต่อ เฮ้ยว่ากูจะเล่นได้ ไปเรื่อยนะไปต่อ จะได้เล่นไหมในวันนี้ โอเคครับก็มาอยู่ในเกมนี้นะครับนี่ตามชื่อนี้เลยนะก็ มีหลายด่านเลยเนี่ยมีด่านเติมด้วยครับ เดี๋ยวไปโหลดโปรเล่นเนาะ มีหลายด่านเลยครับไม่ว่าจะเป็นด่านสะพานโค้งด่านหุบเขาด่านซอแทน เอาด่านนี้ก็แล้วกันด่านที่4นะครับ ว้าว นี่รถที่กูขับเลยเนี่ยมีให้ใส่หน้าด้วยครับ ใส่หน้าได้ด้วย ใส่หน้านี่คือแบบใส่หัวเราเลยปะ ไม่ใช่นะมันต่อยหน้า อ๋อเดี๋ยว เขาบอกมันสามารถใส่ skin ได้เหรอ นั่นน่ะที่หน้าเห็นไหม มันสามารถใส่ skin ได้นะเดี๋ยวหาก่อน เชดไม่ใช่ มันสเก็ตแฮนมันหยุดบรินดี้ฮิต มานั่งอะไรบนนี้แล้วเดี๋ยว แล้วใครขับรถเนี่ย เปลี่ยนเป็นใครดีเปลี่ยนเป็น บอมบัติกไซไอไม่ใช่ มีหลายรถเลยเนี่ยมีไม่ว่าจะเป็นรถ อะไรวะ เดี๋ยวค่อยไปเติมเอาไม่เป็นไร เฮ้ยบันกูเลยไม่ใช่ มีอะไรด้วยเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน <laughs> บอมบาติกไซไออย่างนี้มันต้อง โอ้ โอ้คนเดิมโอ้ น่าอุบาท อันนี้คืออะไรเนี่ย เราว่านะเรามาหา skin ดีๆมาใส่กันดีกว่าอย่างอันนี้ แต่ก่อนที่จะหา skin ดีๆใส่เนี่ย ไปเอารถก่อน นะครับเราจะเอารถอะไรดี มอเตอร์ไซค์กันกันสายซิ่งสายซิ่งอันนี้คืออะไรมุมมองอู้อะไรเนี่ย มันพิมพ์อะไรอะฮะน้องขอรู้ดี โอ้ย รถแรงมาก อะไรอะไม่ เดี๋ยวเมื่อกี้นี่กูไม่ทันเห็น ขอดูสิมันโอ้ ท่าเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ยอย่าเพิ่ง โอ้ท่าแต่ละท่าอันนี้ มีขับได้ด้วยครับ มันมีขับได้ด้วย โอ้มองไม่เห็นทางกูก็ขับได้คอยดู ไม่เหลือเออ ไม่เหลือ คืออะไรอะเนี่ย อะคืออะไรฮะ ให้ใส่อัลบั้มได้โอเค ได้ดีครับเดี๋ยวรอผมสักแป๊บนึง โอเคครับตอนนี้ผมไปใส่ skin มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบอกเลยถ้าเกิดว่าคนได้เห็นเนี่ยคนจะต้องอึ้งอย่างแน่นอนนะครับ ขอดูมุมกล้องหน่อยสิ ปิดหน้าทำไมเนี่ยผมไม่เห็นหน้าเลย เปลี่ยนท่าก่อน ขอดูหน้าที่ชัดเจนของเจ้าหน่อยสิ ว้าว sigma และด้วยสิ่งนี้มันทำให้ฉันกลายเป็น sigma นั่นก็คือรถของรถนั่นเองเย้ มันเปลี่ยนทิศทางได้ด้วยเหรอ อ๋ออย่างนี้นี่เอง แล้วว่าเราไปเปลี่ยนเป็นรถอะไรดี รถถังเลยกันนะ เฮ้ยพี่ตัง เป็นไงผมขับเองนะครับโคตรตึงนะครับนี่จังหวะนี้เป็นไงโอ้ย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 ไอ้ กาก ไอ้รถกูไปนู่นเดี๋ยวอย่าเพิ่งเร็วเร็ว เอาไม่ไปแล้วเหรอ นี่มึงดูตูดแน่นๆกูด้วย เป็นไงโคตรแน่นนะบอกไว้ก่อน กูละเกลียดหน้าตัวเอง เพื่อนแม่งส่งรูปนี้มาให้ ช่างมันเอาเป็นรถนี้เหมือนเดิม บอกเลยครับเก่งที่สุดเลย ผมว่าคนนี่มันไม่ดีนะครับเนี่ยมันต้องเป็นแบบ ค่อยใหญ่ๆหน่อยคนแบบ big brain อะอยู่เนาะ big brain นี่ big brain แป๊บมุมมอง โอ้โอ ขับช้าไปแมว ฮึบ ไปเลยนอนนะ เราจะพาไปให้ได้ย่า ผมยังไม่ตาย แต่รถกูเป็นไงบ้างเนี่ย ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นรถติด เย้ New Scorpion ใช่ป่าวะ ขอดูมุมมอง ไปดิ เรียบร้อยชนไป ตึงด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 ึง refresh refresh ชวด ตัดต่อโคตรเนียน พอ ปอบปอบ มา แหกโค้งมาเป็นไงเป็นไงแหกโค้งแหกโค้งเอาจะแบก อู้บอมบาติกไซไอ โอ้สกอร์เปียนไม่ได้เรื่องเลยไม่ใช่ มาจังหวะนี้ มาจังหวะนี้ครับชนแล้ว มาตรงนี้ครับ แล้วจับฮึบฮึบฮึบ เด้ พอ <laughs> จะเสียเวลากับไอ้การตัดต่อแบบนี้ รถนี้พอแล้ว รถอินสีบ้างครับเนี่ยครับรถนกอินสี เปลี่ยนท่าสิเออฮะ อือฮะ อืออืออือแบบนี้ดีกว่าเออเท่ดี บินเลย บินไปเลยลูกรักบินไงวะเนี่ย บินไป บิน บินสิว่าไอ้นกไอ้สีนกไอ้สีปะวะ นกที่อะไรวะเนี่ย ไปข้ามให้ได้เราเป็นไก่ เออ เอ้ยโอ้โห เอ้ยถึงเวลาตัดต่อขั้นเทพอีกแล้ว มาครับจังหวะนี้ครับ ไปรับนกไอ้สีนะครับ มาดูแล้ว ตึง เฮ้ยฮึบตัดต่อขั้นเทพฮึบ เฮ้อนินจา <laughs> ยังไม่นินจา จิน ไปเอาดีๆเอาดีๆอะ คราวนี้ครับเราจะเอาเป็นโซฟาก็แล้วกันนะครับนี่เป็นไงนั่งเดียวๆนะครับ เปลี่ยนที่นั่งดีกว่านั่งแบบนี้หรือเกาะไปอย่างนี้เลยก็ได้ เกาะเป็นจิ้งจกไปเลยไป คราวนี้เราจะไม่ขับเองอัตโนมือนะครับ ลองไปเส้นทางนี้ดู ปุ๊บดูที่จะไปไง ไปเลย มันดูอึดอัดนะ ไป โอ้หมอนหมอนอย่าเพิ่งหมอน นี่เรื่องแฮะมันช้า เอาเป็น อันนี้ก็แล้วกัน ถึงจะไม่ได้เล่นถึงเราจะไม่ได้มาเล่นนะครับ ถึงเราจะเป็นซิกมาแต่เราก็เก่ง และด้วยสิ่งนี้มันทำให้ฉันกลายเป็นซิกมา ย่าไปเลย รถกูไปดูแล้วรถกู เอ้ย ไอ้รถหัวขวด โอ้กุ้มใจกับหน้า ดูดิโอ้ จะบ้าตายกับ มาครับถึงเวลาการตัดต่อขั้นเทพ เล็งเลย ปึ๊บ พอเหอะคนดูน่าจะเบื่อแล้ว ตอนนี้กี่โอ้ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนมาเป็นการขับเองแล้วก็ อยากซื้อรถพวกนี้อยากรู้เป็นไง เอาเป็นว่าเอารถนี้ไปก่อน นี่ขโมยรถพ่อมา เอ้ย ไปหาสาวนะพี่น้อง คนเมาขับรถเออเจ็บ ไม่ได้เมานะไม่ได้เมา ทำไม ปิดแค่ค่อยสมดุลหน่อย นี่เรียกว่าค่อยสมดุลเหรอวะนี่ ไปโก ไปลูก ใจเก่งโอ้โหสูง โอ้โห โผล่ไปโลกอีจะไข่แล้วอู้ กูตาย ปล่อยกูไปตายสงบเถอะ ไม่ปล่อยให้กูไปตายสงบเลย ครับจังหวะนี้ครับชนไปครับจังหวะนี้โอ้โหกระเด็นสูงเลยนะครับเนี่ย ชน จบ โอเคกูว่าคนน่าจะเอาไปทำเป็นมีมหมด <laughs> กูว่าคนน่าจะเอาไปทำเป็นมีมเลยดิ ช่างมันเถอะช่างมัน เอาเป็นรถตำรวจก็แล้วกัน นี่มึงดูตำรวจนี่ มึงดูตำรวจด้วยเป็นไงโคตรเท่เอาเป็นแบบปกติดีกว่า แล้วมึงดูท่ามันดีแหก โอ้ ข้าคือซุปเปอร์ฮีโร่จะมากอบกู้โลกไปกันเลย วันนี้ครับเราจะไปกอบกู้โลกกันนะครับนี่ครับคนขับนะครับขับมือโปรนะครับนี่เป็นไงครับขับมือโปรนะครับ กูว่าคนขับแม่งเมา เอาไหม นี่ครับกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะครับโคตรง่ายเลยนะครับเนี่ยดูชาตรงนี้ตัวอย่างนะครับ เป็นไงล่ะซูเปอร์ฮีโร่ ซูเปอร์ฮีโร่ที่ทุกคนต้องการ เฮ้ยเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็น bombastic กันสิ คนอ้วนนะครับ เปลี่ยนท่าสิมันมี3ท่า กวนหนักเอาท่านี้ดีกว่าท่านี้หนัก เอาเป็น แป๊บนึงนะ ค่อยๆนี่ ครับ ไป รถไฟโทมัสไปเที่ยวไปมาเอียเอียโย What โว้ไปดูแล้วว้ายัดต่อ fuck in my hell man รถใครวะน่ะ โอ้ โอ้ได้สถิติใหม่ รถไฟโทมัสไปเที่ยวไปมาเอียเอียโยปึ้ง ปึ้ง อืม จุ๊บ ฉันเชื่อว่าฉันบินได้ Sing when I sing for the sing for the day พอพอพอ เป็นไง ผมคือซิกมาตัวจริง ดูหน้ากูด้วย นี่เผื่อไม่เห็นหน้า นี่มึงดูหน้ากู นี่กูซิกมาตัวจริง เป็นไงกูซิกมาตัวจริงเว้ย ไม่รู้คนจะได้เสียงผมหรือเปล่านะ เพราะว่า ตอนที่ผมเล่นอ่ะผมเอาโทรศัพท์ห่างจากมือมากเว้ย คือแบบประมาณ8 เมตรได้ไอ้เหี้ยนะกลัวไม่ใช่คุณแล้ว อะไรเนี่ย รถแบบไหนเนี่ย มีสามท่าเชด ผมว่านะ หัวมันหนักว่ะ แต่ก็ช่างแม่งใครสน ไป ไปเลย ไปแล้วครับจังหวะนี้ครับ ว้าว ไอ้ปุ่มหัว เปลี่ยนเป็นคุณผู้หญิงดีกว่าแบบนี้ เป็นไง บอมบาติกไซไอ อู้ว้าว อู้ ช่องกูจะติดเหลืองไหมวะเนี่ย รอผู้ชายมาก ก็กูติดเหลือง <laughs> ไม่ติดเหลืองไม่รู้ ที่รู้ๆลองไปตาย กูจะผมรออีสักไข่ เอาเหือไม่ตาย เปลี่ยนแบบเฮ้ยน่าเบื่อ ที่จริงมันยังมีอีกเกมนึงนะ ก็คือเป็นเกมแบบ ไม่ใช่รถอะแต่มันเป็นแบบอีก เขาเรียกไง เหมือนเป็นการแบบตกบันไดอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองขับรถนี้ดูสิ รถเที่ยอะไรเนี่ย วันนี้ครับ เราจะพา ไม่สิ วันนี้นะครับ เราจะไปเที่ยวทะเลกันนะครับ เนี่ย วันนี้ครับ เราจะไปเที่ยวทะเลกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ ไป ไปเที่ยวทะเลกัน ไม่ได้เมานะ ไม่ได้เมา ตายยังเนี่ย โอ้โหดูล้อ เฮ้ย เอาใหม่มันมุมมองมัน ฮะ เชด เชี่ยเชี่ย เหี้ยแม่งโคตรวัยรุ่นอ่ะ เออจริงมึงดูโคตรเท่ ใครเห็นนี่แม่ง ผู้หญิงเห็นแม่งผู้หญิงต้องหลงรักอะคิดดูผู้ชาย sigma เลยนะเว้ย เออเป็นไง sigma boy เออเป็นไงกำแพงหัวใจด้วยเอาใหม่ มันไม่แรงพอ นี่มึงคอยดู หลบแบบนี้เตาเอือด เออระเบิดเลย ไม่ได้ตายนะแค่ขาหัก โอเคแล้วว่าเราไปเปลี่ยนด่านดีกว่า เปลี่ยนด่านอีกอันนึงครับเป็นด่านอะไรดีนะ ด่านหนีตำรวจก็แล้วกันนะครับด่านหนีตำรวจ ไปปล้นกันนะครับวันนี้เราจะไปปล้นกันนะครับ ที่เป็นไงน่าซิกมาโคตรเท่นะครับ นี่ครับเราจะไปชุกชักชุกชักกันนะครับ เดี๋ยวท่านี้คืออะไร อันนี้คือเราจะไปชุกชักชุกชักชุกชักใช่ไหมเนี่ย ไป หนีตำรวจ ตำรวจมาไหม ไปรอดไหมเนี่ยโอ้ยจะรอดไหมเนี่ย ตำรวจมานู่นแล้ว เออ จะรอดไปวะเนี่ย เฮ้ยเข้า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  yes เออ เปลี่ยนดีกว่านะครับผมว่าเอาเป็นรถนี้ดีกว่า เป็นไงเราไปรับคนไข้กันนะครับนาสมา คุณ ผมเอาไว้ ดูโฉมหน้าหล่อเหลานี่สิ โอ้จะโอ๊ยโอ้จะมันมาจากไหนเนี่ยนี่ตำรวจมาจากไหน โอ้ ขอโทษครับผมยอมแล้วครับ ใครสน ใครบอกผมยอม เอาใหม่ ชนแม่ง สงสัยสมองทำให้ผมไม่ฉลาด ไอ้รถนี้ไม่ได้เรื่องเลยแฮะ สงสัยต้องเปลี่ยนเป็นรถ รถโคตรหรู edition ครับ นี่ ขี่ธรรมดาโลกไม่จำต้องขี่ให้ เดี๋ยวผมไม่ได้ปล่อย เอาใหม่เลยไม่ดีเลยนะ ไป ดูหน้าซิกมากูด้วยเนี่ย ไม่น่าเลยโอ้โหไปนู่นแล้วเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมหัวกูอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย เอาจริงดิไม่เหลือหัวแล้วนะ โอ้โหไม่ยังเหยียบซ้ำอีก รถแม่งทรยศกู เดี๋ยวดูครับจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับมาครับเขานี้ครับมามามาครับ จังหวะนี้ครับรถตำรวจตามมาเลยนะครับ มาครับจังหวะนี้ครับเลี้ยวมาเลยนะครับ อะไร จำได้ต้องมีรถชนกูอีกทีนึงดิ โอ้ไม่ดีเลย ย้อนเวลากลับไป ฮึบ เห็นเท่ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ สนุกมากเลยนะครับเนี่ยก็ ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย sigma boy เว้ย